นี่นะคะ กากกาแฟที่ร้อนเนาะ ก็จะเหลือกากไว้นะคะ เพราะว่าจะชอบทานกาแฟที่ปั่นเองเนาะ ตัวนี้พอกหน้าดีมาก นี่ใช้นิดนึงก่อนนะคะ อันนี้คือพอกหน้า
แล้วก็ตัวโยเกิร์ตสูตรธรรมชาตินะคะ ผสมลงไปเลย คนไปได้เลยเนาะ นิดนึง อันนี้ก็จะเรียวๆหน่อยนะคะ เรียวๆแบบบ้านๆหน่อยเนาะ ตัวนี้มีความรู้สึกว่าเวลาส้มโอใช้แล้วอะคือผิวมัน มันเหมือนเกลี้ยงกระชับ แล้วก็พวกฝ้ากระอะที่หรือจุดด่างดำพวกนี้มันจางไวมากอะคือไม่ไม่แน่ใจว่าโดยส่วนตัวของคนอื่นเป็นยังไงนะ แต่ทุกคนลองทำดูสูตรนี้ของส้มโอนะ เวลาส้มโอทำส้มโออะคือรู้สึกว่ามันมันมันหายมันดีขึ้นภายในครั้งเดียวเลยอะแต่ว่าส้มโออะจะเหมือนจะพอกเกือบทุกวันนะ ถ้าว่างก็คือจะพอกตลอดเลยอะค่ะ ก็คือเหมือนพอกทิ้งไว้ สิบห้า นาทีแล้วก็นั่งทำงานเนาะ พอมันแห้งเราก็มาล้างๆแล้วก็อาบน้ำปกติเลยเนี่ยใช้ดีมาก มีความรู้สึกว่ามันมันมันดีอะคือมันเป็นสูตรธรรมชาติไงที่ว่าสามารถพอกได้ทุกวัน คือมันเป็นกากกาแฟ คือเราสามารถสครับหน้าได้ไปในตัวเนาะ แล้วก็ตัวโยเกิร์ตมันก็เหมือนช่วยบำรุงให้ผิวนุ่มด้วยอะค่ะ ลองดูลองดู
แท้แด เสร็จแล้วนะคะ นี่หลังจากที่พอกตัวโยเกิร์ตกับกากกาแฟนะคะ ก็จะประมาณนี้ ส้มโอก็ขึ้นมาบนห้องทำงานปกติก็จะรอให้กากกาแฟมันแห้งก่อนนะคะ แล้วก็สักประมาณ สิบห้า นาทีบางทีก็นั่งลืมนะ นั่งลืมเป็นครึ่งชั่วโมง <laughs> ก็ ก็แห้งกากกาแฟก็หล่น มีความรู้สึกว่าสูตรนี้มันดีอะ คือพวกรอยดำ พวกฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันก็จางลงนะ แล้วก็ผิวรู้สึกว่าผิวมันแต่งหน้า แต่งหน้าเรียบเนียน แล้วก็แบบยังไงอะ ผิวมันใสขึ้นอะทุกคน ลองไปทำตามดูนะ อันนี้คือเป็นทริคง่ายๆที่ ที่แค่อยากจะมาแชร์เฉยๆ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำแล้วได้ผล แล้วก็มันเป็นสูตรธรรมชาติอะ คือถ้าทำไปอะมัน เหมือนโอส้มโอว่ามันน่าจะน้อยมากนะ ที่จะเกิดอาการแพ้อะ เพราะมันเป็นกากกาแฟ นี่คือกากกาแฟที่ส้มโอปั่น แล้วก็ทานเองทุกเช้านะ แล้วก็จะเป็นตัวโยเกิร์ตสูตรธรรมชาติค่ะ ปกติส้มโอจะพอกเกือบทุกวันถ้าว่าง คือรู้สึกว่าผิวหน้ามันดีขึ้น เพราะบางทีอะเราทำงานส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้มันเหมือนได้มีเวลาดูแลพักหน้า ดูแลผิวหน้าก็จะชอบ ชอบ ชอบทำอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ผิวมัน มัน มัน มันเหมือนดีขึ้นนะเนาะ คือมันก็ถามว่าดีขึ้นเยอะไหม ก็ดีจากเมื่อก่อนเยอะนะ เพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นรอยดำฝ้ากระผิวติดสารเยอะมาก ตอนนี้คือมันค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าเราพักหน้าแล้วก็ใช้พวกธรรมชาติดีขึ้น เดี๋ยวยังไงส้มโอล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้ดูอีกนะคะ ไปลองทำดูนะสูตรนี้ดีค่ะ การันตีเลย